ไพ่สื่อสารนะคะ เออ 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 ชอบจังเลยอ่ะ ไพ่สื่อสาร เออ ชอบคำนี้เนาะ แต่ไม่กล้าพูดเขินนะคะ ไพ่เล่าเรื่อง ไพ่สื่อสาร ข้อความจากไพ่แล้วยังไงต่อดีนะคะ สำรับจาก Golden Wheel นะคะ โชคชะตาทองคำสำรับนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณค่ะ ในช่วงนี้ในตอนนี้เลยนะคะ ปัจจุบันทันด่วนแปดดาบค่ะ อยู่สถานการณ์ของดาบที่ลายล้อมเนาะ เออ อาจจะกำลังอึดอัดนะคะ แต่ก็ไม่ได้อึดอัดใจสักเท่าไหร่เนาะ อึดอัดกายแต่ไม่ได้อึดอัดใจเนาะ หรือบางคนอาจจะอึดอัดใจแต่ไม่ได้อึดอัดกายนะคะ อยู่กับการเรียนรู้กับทักษะที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะเนาะนะคะ กับแปดดาบค่ะ พันธนาการของการต่อสู้เรียนรู้นั่นเองค่ะ คุณมีความรักอย่างแน่นอนเลยนะคะ ราชาถ้วยเนาะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวเองมากๆเลยค่ะเนาะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจดี คายแมน เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่มีศักยภาพในตัวตนค่ะเนาะ เป็นคนที่รักในการเรียนรู้การศึกษาดีนะคะ อบอุ่นมากๆค่ะเนาะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจนะคะในชีวิตด้วยนะคะ กับภาพนี้เนาะ เออ อาจจะเชื่อมโยงของการเข้าใจในหลายๆเรื่องค่ะ จากประสบการณ์ที่คุณได้เจอมานั่นเองนะคะ เออ สัญญาณต่อมาค่ะ และคุณกำลังรับผิดชอบกับหน้าที่การงานของคุณค่ะ ในตอนนี้นะคะ เต็มกำลังเลยเนาะ เออ ก้าวไม้เท้าค่ะ เป็นคนเก่งนะคะเนาะ เป็นคนทำงานเก่ง และก็รับผิดชอบกับหน้าที่การงานของคุณเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเรียนรู้นะคะ ทักษะที่กำลังฝึกฝนเพิ่มเติมเพื่อปรับระดับความรู้ความเข้าใจของคุณเนาะ คุณเป็นคนที่รักในการเรียนนั่นแหละเนาะนะคะ เป็นนักปราชญ์ก็ได้ค่ะเนาะ เป็นนักรักก็ดีนะคะ เพราะถ้วยนี่คืออารมณ์ความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็กำลังรับผิดชอบกับสถานการณ์หน้าที่ของคุณอยู่เนาะ สัญญาณเพิ่มเติมมี energy ในการต่อสู้มากๆเลยเข้ามาเลยนะคะ เออ ดูสิทำเหมือนกับว่าปัญหาเนี่ยฉันกลัว ฉันกลัว แต่ไม่จริงค่ะ คุณไม่ได้กลัวเกรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นที่รายล้อมคุณเลยนะคะ คุณอยากจะลุยเข้าไปในทุกๆเรื่องในตอนนี้เลยนะคะ คุณอัศวินดาบค่ะเนาะ เออ ด้วยการฝึกฝนนะคะ ได้รับสมองนะเข้ามาเลยนะคะ เหมือนเป็นเลขวิทย์คณิตที่คุณกำลังแบบ โอ้โห ติ๊ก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 นะคะ ออกมาเป็นข้อมูลนั่นเองเนาะ มีพลังงานมากๆเลยล่ะค่ะ โอ้โห แล้วคุณมีความประทับใจนะคะ ในรักครั้งเก่าของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรักวัยเยาว์นะคะ รักที่ต่างวัยค่ะ หรือรักที่แตกต่างกัน หรือรักที่วนมาเจอกับคุณใน อ่า ใน ใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า past life ก็คืออดีตชาตินั่นเองค่ะ ภาพนี้เนาะ แล้วคุณมีความรักที่เต็มเปี่ยมเลยกับความรักที่คุณกำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะคะ โอ้โห อยู่กับความขัดแย้งเนาะ เออ เข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องราวใดค่ะ คุณพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ เออ ดูสิ เออ นะคะ ถ้าเกิดเชื่อมโยงกับเรื่องราวของคุณ ฟังกันต่อนะคะ กับพลังงานเพิ่มเติม สี่ใบนะคะ ที่จะเป็นบทสรุปแล้วกันเนาะ เออ บทสรุปเรื่องราวของคุณนะคะ บทสรุปให้ไปต่อเนาะเป็นไกด์เป็น guideline นะคะเออไม่ใช่บทสรุปให้เราแบบโอ๊ย ยอมปิดปิ้วดีกว่านะคะ โอเคค่ะให้คุณโอ้โหตายแล้วคุณคุณขา King of Cup Queen of Cup นะคะคู่ของคุณค่ะเนาะมาเสริมคุณอย่างแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นเสริมในด้านไหนคุณทั้งคู่นะคะมีบุญสัมพันธ์กันที่ได้มาเจอกันค่ะเนาะให้เชื่อมั่นเอาไว้ได้เลยว่าพลังงานความรักที่คุณมีกำลัง connect with กับคนที่คุณรักอยู่ในเพลานี้อย่างแน่นอนนะคะโอ้โห โอ๊ย อินนะคะโอ้โห The Tower ค่ะจะต้องมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้นั่นแหละนะคะเติบโตไปพร้อมกันกับ Tower นะคะเออ นี่ยังไม่เปิดหมดเลยเปิดหมดกันได้ไหมนะคะ The Death นะคะนี่ไงนะคะต้องมีบททดสอบต่างๆอย่างแน่นอนทดสอบพลังใจของคุณนั่นแหละเนาะพลังงานถ้วยพลังงานความรู้สึกของคุณนะคะให้เกิดความเข้าใจเนาะอ่อนโยนอ่อนไหวนะคะแล้วก็มีความรักที่ลึกซึ้งค่ะเนาะเพื่อที่จะเยียวยาสถานการณ์ปัญหาเพื่อที่จะเข้าใจเมื่อวันที่เราจะต้องปล่อยวางและจากลาก็ได้นะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆนะคะโอ้โห สัญญาณเพิ่มเติมแล้วคุณคือ Emperor ค่ะเนาะคุณคือผู้นำทางจิตวิญญาณให้กันและกันนั่นเองค่ะกับสภาวะของอ่าศักยภาพในตัวตนของคุณทั้งคู่ค่ะจะต้องมาเจอกันนะคะแล้วก็มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเนาะเออเป็นพลังงานที่แบบนำพวกคุณทั้งคู่นะคะไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะเออไม่รู้จะพูดยังไงนะคะกับสี่ใบที่บอกมานั่นเองค่ะ The Tower The Death The Emperor นะคะศักยภาพศักยภาพของคุณทั้งคู่ที่มีการ connect เชื่อมโยงต่อกันเนาะจะช่วยให้เรารู้สึกถึง การได้ reboot นะคะเนาะหรือการได้ดูแลการได้ take care กับพลังงานของเรามากขึ้นนั่นเองค่ะเนาะเรียนรู้กับสถานการณ์ปัญหาเนาะบำบัดปัญหานะคะบำบัดทุกข์บำรุงสุขนั่นเองค่ะเนาะอยากให้คุณทั้งคู่นะคะเชื่อมั่นนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคุณอาจจะเป็นผู้นำนะคะในเมื่อคุณเข้ามาดูคลิปนี้เนาะผู้นำรู้แล้วเออฉัน connect with กับคนที่ฉันรักแหละนะคะเรามาเสริมกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูแลนะคะพลังงานซึ่งกันและกันเชื่อมั่นในความรักให้มากนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดค่ะคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงคุณสามารถเป็นคน control ได้ค่ะเนาะดึงคนทั้งคู่ดึงคนที่คุณรักของคุณนะคะขึ้นมานะคะกับเรื่องราวต่างๆเนาะนะคะ สัญญาณเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะอีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะเอออีกหนึ่งใบโอ้โหมาแล้วค่ะอืมความหนักแน่นมั่นคงให้คุณเชื่อมั่นค่ะเนาะเมื่อเราตื่นรู้ก่อนขอให้เราหนักแน่นมั่นคงในตัวของเราค่ะเนาะแล้วดึงดูดพลังงานดีๆนะคะเกิดขึ้นกับตัวตนของคุณคู่ของคุณค่ะก็จะโดนดึงดูดไปด้วยกันนั่นเองนะคะกับหนึ่งเหรียญนั่นเองค่ะเนาะและนี่ก็คือโชคชะตาทองคำที่อยากจะบอกกับคุณนะคะสายสัญญาณไหนที่คุณคุณรู้สึกว่าเป็นตัวตนของคุณนะคะสามารถเชื่อมโยงได้เลยนะคะในคลิปนี้ค่ะขอบคุณ ทุกการเขียนคอมเมนต์และให้กำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันมาโดยตลอดขอบคุณมากๆค่ะ